ทุกคนสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้ว วันนี้จะพามาเก็บบลูเบอรี่นะคะ ก็ตอนนี้บีอยู่ที่สวนบลูเบอรี่พุ่มนะคะ ทุกคนบีมากับพี่ติ๊กพี่ติ๊กอยู่ฝั่งนู้นตอนนี้เรามา survey ก่อนว่ามันสุกหรือยังนะคะ มาดูก่อนว่ามันสุกหรือยัง เขาบอกว่ามันสุกแล้วนะเธอ แต่ว่า ก็ยังแบบไม่มากอย่างที่ทุกคนเห็นต้นคลิปไปเนาะก็เดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคะ ใครที่ถามว่าพี่บีเมื่อไหร่จะไปเก็บบลูเบอรี่กับพี่สาวพี่ติ๊กใช่ไหมนั่นแหละก็เดี๋ยวรอก่อนบีก็เลยมากับพี่ติ๊กก่อนนะคะ ก็ยัง holiday กันอยู่เนาะก็เลยมากันก่อนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอให้มันสุกจัดๆแล้วก็เพื่อนที่ทำงานบีก็จะมาแล้วก็ พี่สาวพี่ติ๊กก็จะมานะคะ แล้วเมื่อกี้เดินผ่านสวน ราสเบอรี่มาใช่ไหมเขาบอกว่าเธอมันหมดแล้วนะ คือเขาเห็นหน้าบีเขาบอกเป็นไงบ้างเธอสบายดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย บีจะบอกว่ามันหมดแล้ว เพราะเมื่อเช้าเนี้ยตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งเมื่อเช้านี้นะคะ คือเขาเก็บคือเก็บทั้งสวนเลยก็คือว่าส่งขายว่างั้นเถอะทุกคนเพราะว่าตาม shop ตามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมารับที่นี่นะคะ ไปขายนั่นแหละ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามา survey แล้วก็เก็บ ลูกเท่าที่สุกเนาะแต่คือแบบเหมือนเดิมทุกคนเยอะมากแล้วก็ดีมากนะคะบีจะเลือกเฉพาะเดี๋ยวให้ดูเลือกลูกยังไง นี่ทุกคนจะบอกว่าบีจะชอบเลือกลูกแบบเนี้ยที่มันอยู่ตรง บนสุดนะคะเนี่ยเห็นไหมดูยังความยังไม่สุกอะ่ะก็ยังไอ้นี่อยู่ต้องรออีกแป๊บหนึ่งเนาะ คือบนสุดอะ่ะมันจะเป็นลูกแรกอะ่ะ เนี่ยเหมือนอันเนี้ยเห็นไหม อันนี้ลูกแรก นี่มันก็จะใหญ่สุดเลย จะเลือกเอาเฉพาะแบบนี้จริง ๆ วันนี้เพราะว่ามันเลือกได้ไงถ้ามันสุกเยอะๆแล้วมันจะเลือกไม่ได้ไงทุกคน <laughs> นั่นแหละก็จะประมาณนั้นเนี่ยแหละก็ดูแบบลูกไหนที่แบบใหญ่สุดอะไรเงี้ยก็เลือกลูกนั้น นู้น ไม่เห็นกันหรือเปล่านู่นข้างในนู่นเห็นไหม อันนี้ได้สอง ดูทุกคนนี้ต้นเดียวแล้วเนี่ยดู นี่นะคะ โอ้ยดีมากอุ้ยอันนี้ได้หลายลูกเลยเนี่ย ไหนชิมสิ มันหอมอ่ะทุกคน อันเนี้ยเวลาเราเก็บอุ้ยนี่ยังแดงอยู่เลยเห็นไหม อันเนี้ยเวลาเราเก็บอะ มันไม่ติดมือนะคะเหมือนบลูเบอร์รี่ป่าบลูเบอร์รี่ป่าในมือนี่จะดำไปหมดเลย แต่อันนี้ไม่ดำนะคะเพราะว่าข้างในมันเป็นสีขาวเดี๋ยวนี่ให้ดู เห็นนะ เห็นนะข้างในเป็นสีขาวมันจะต่างจากบลูเบอร์รี่ป่าอันนี้บลูเบอร์รี่สวน อันนี้บลูเบอร์รี่สวนที่เขาปลูกขาย อันนี้คือ11ยูโรต่อกิโลนะคะก็ประมาณตีไปสัก400นิดๆไป410บาท415บาทอะไรเงี้ย นี่ เลือกเฉพาะข้างบน นี่ อุ้ยดูรวงนี้สิเนี่ยเอาแบบอย่างเงี้ย ตรงข้างบนมันอะ ติ๊ก ติ๊ก bye bye หน่อย เอา ได้ปะ ไม่ได้กุดแต่เลย โอ้ย โอ้ลูกเพ ปลาเลยยันเสียใจ
Koko ämpäri.
อ๋อ ฉันได้เต็มถังแล้วเธอว่ะ
Tää on valmis.
โอ้ย มันใช่หรือ พี่ติ๊ก มา โอ้ทุกคนดูสิ เหมือนเดิมเอาเฉพาะข้างบนมันนะ นี่ โอ้ดูข้างในสิ อันนี้ได้หมดเลย ไปดู เขาบอกว่า ปีนี้สุกเร็วนะเธอว่ะ ใช่ก็จริงปกติแล้วสิงหาประมาณวันที่เท่าไหร่อะบีถึงมาเก็บ แต่ว่านี่สิงหานี่เพิ่งต้นเดือนเอง เนาะก็ได้เก็บแล้วอะ รู้สึกว่าแบบ อะไรก็เร็วไปหมดอะปีนี้ เห็ดผึ้งหวานอย่างเดียวที่ยังไม่เร็วแต่จริงๆแล้วมันก็เร็วนะทุกคนเพราะว่าเห็ดผึ้งหวานจริงๆแล้วอะเขาออกเดือนสิงหา พอประเทศอื่นออกประเทศอื่นก็ออกเร็วไงแล้วคนก็ถามบีออกหรือยังฟินแลนด์ <laughs> ฟินแลนด์ก็ต้องรอนิดนึงจ้ะ นี่ ตาม step ไป ดูสิทุกคน ส่วนมากแล้วอะบีจะชิมก่อน ชิมก่อนหมายถึงว่าถ้ามันหวานอะมันจะมีต้นแบบว่าต้นหวานจัดนะต้นหวานไม่จัดด้วยนะ โอ้ แต่ก็ยังว่าแหละอันนี้มันยังใหม่อยู่ไงมันก็เลยยังไม่ค่อยหวานจัด บีว่าจะเอาไปทำสมูทตี้นี่บีจะบอกว่ามันดีอย่างนึงก็คือสวนเนี่ย เขาปลูกอันเนี้ย แซมด้วยเนี่ยค่ะ คือขอโทษค่ะ คือเขาไม่ได้ปลูก มันเกิดตามธรรมชาติทำไมบีถึงรู้ เพราะว่ามันเป็นลูกเล็ก อันนี้คือดูทุกคนราสเบอร์รี่ป่านะคะ อันนี้คือราสเบอร์รี่ป่าที่มันขึ้นมาแซม เออ เนี่ยเนาะ มันขึ้นมาแซมของเขาเองอะ่ะ เนี่ย เราก็จะเก็บกิน เดี๋ยวกินปุ๊บรู้ปั๊บของป่าหรือของปลูก เพราะของป่านี่จะหอมตีขึ้นจมูกเลย ของสวนนี่ก็คือแบบจะหอมอย่าง เอ้ยจะหวานอย่างเดียวเนาะนี่นะฮะนะนี่แหละของป่าจะลูกเล็กแบบนี้ เดี๋ยวชิม ชิมสิของป่าหอมมาก หอม แต่เม็ดจะเยอะกว่า เม็ดจะเม็ดโตกว่า หมายถึงว่าเม็ดในไอ้แบบเนี้ยเนี่ยค่ะ ที่มันเป็นแบบเนี้ยที่เป็นเม็ดอะมันจะใหญ่กว่าไอ้ที่เขาปลูกอะมันก็มีความเคี้ยวแบบ เออดีทุกคน เดินกิน อุ้ยข้างในอะอยากไปเก็บข้างในอะทุกคนอยากไปเก็บต้นนั้นอะเข้าไปไม่ได้อ๋อมันต้องอีกฝั่งหนึ่งมันต้องอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าข้างหน้าดูจ้ะโอ้โห เยอะมากเลย เดี๋ยวดูตอนท้ายนะว่าเราจะเสียตังค์ไปเท่าไหร่นะคะอุ้ยอันนี้เน่า เราก็ต้องสลับสลับกันนั่นแหละ ดูสิ โอ้โห สวยงามนี่นะ นี่ เอารวงละหนึ่งลูกพอ นี่ อันนี้ได้3-4ลูกเลย แก่แล้วโอ้ยแม่อันนี้นี่ข้างในโอ้ยกลุ่มโน้นนะอยากได้เนาะชิมก่อนอันนี้หวานต้นนี้หวาน พี่ติ๊ก ก็มีคนฟินด้วยนะ โอ้ เดินผ่านมานี่มีเยอะเลย เอาเฉพาะข้างบนนะ โอ้ พอละ ข้างใน อุ้ยดีอะ Vad säger majsten nu, Johan? มีถามพี่ติ๊ก เธอชิมยัง ยังไม่ได้ชิมเลยว่ะ ไหนล่ะ ชวนพี่ติ๊กออกมาดื่มกาแฟ ก็เลยเอ้าแวะมา เบ้อเร่อเลย ลูกใหญ่มากลูกเนี้ย ลูกใหญ่ๆ นี่ โอ้ ลูกเบ้อเร่อเลยทุกคน ใหญ่ๆ สุกแล้ว เนี่ย ชอบลูกที่แบบว่ามันไม่ค่อยแบบรวงมันใหญ่อะทุกคน เพราะว่ามันจะลูกใหญ่ได้เต็มที่อะ โอ้ ทุกคนดูต้นนี้สิ ดูต้นนี้ ดูรวงนี้สิคะ ดูรวงนี้ โอ้โห หอม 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 ลงถังหนึ่งลูก ใส่ปากหนึ่งลูก ดูนกมันมากินนะเนี่ยทุกคนดูนะ มันสุดมากเลยดูสิ กลุ่มนี้ยิ่งลูกใหญ่นี่ นี่ เขาก็ขายนะทุกคน ขายแบบเอาไปขายตลาดเช้าอย่างเงี้ย ลูกใหญ่อะ แต่ไม่รู้จริงๆว่าเขาขายตลาดเช้าราคาเท่าไหร่ โอ้โห กิ่งนี้ไปแล้วดูค่ะ โอ้โห ถ้ามันสุกหมดพร้อมกันดูค่ะ โอ้ มันจะแบบ โอ้โห อาหารมากเลยเดี๋ยว เราต้อง อุ๊ย อุ๊ย ขออภัยค่ะ นี่ ถ้าเก็บไม่ทันก็ร่วงทิ้งหมดนี่ นกก็มากินนะ แต่บีเคยถามเขาว่าเธอแล้วนกมันมากินหมดไหมเยอะไหมอะไรเขาบอกก็ไม่หมดนะเพราะว่าเวลาเขาปลูกเนี่ยเขาต้องดูที่ดูทางดีๆทุกคนเพราะว่าตรงที่ ภาษาฟินเขาเรียกว่าซัวหมายถึงว่าตรงที่มันเป็น ภาษาไทยเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นคลองเป็นบึงเก่าแล้วคันนี้ พวก หญ้าหรือว่าพวกมอสอะไรเงี้ยทุกคนนั่นแหละมันขึ้นมาแบบ เยอะๆอย่างเงี้ยนั่นแหละมันก็จะทำให้ตื้นใช่ไหมไอที่แบบนั้นนะคะ นกมันก็จะไม่ชอบ เช่นตรงนู้นอันนู้นคือป่า ที่มันเป็นซัวเขาบอกเบียร์ ถามเลยเวลาไม่มีลูกค้าเงี้ยบีชอบถามเขา ได้ความรู้ไปด้วย โอ้โหดูจ้ะตรงนี้โอ้ยกกิ่งได้ไหมเนี่ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้ล่ะ เอากิ่งละลูกเอ้ยเอาพวงละลูกโอ้ไม่รู้จะเอาไหนเอาโอ้ยไม่เอาละ โอ้โห สุดสุด ถามว่าไอ้บลูเบอร์รี่ พุ่มกับบลูเบอร์รี่ป่าอันไหนอร่อยแน่นอนค่ะป่าอันนี้มันจะหวาน ถ้าสุกนะหวานอย่างเดียวเลย แต่ถ้าของป่ามันจะมีความกลมกล่อมกลมกล่อมทุกคนหวานเปรี้ยวเค็มเค็มอ่ะไม่มี <laughs> พูดถึงเฉยๆ แต่ว่าลืมบอกไปว่าในบรรดาผลไม้นะทุกคน ผลไม้แบบเนี้ยบลูเบอร์รี่ป่าบลูเบอร์รี่เนี่ยจะมีความ เราจะได้สาร เราจะได้แร่ธาตุอะจากบลูเบอร์รี่นะคะแร่ธาตุนะจากบลูเบอร์รี่อะเยอะมากที่สุดมากที่สุดนะแล้วก็ลองถัดไปก็จะเป็นซัสกาตนไหมที่บีไปเก็บอะอันนั้นอะ บีไปดูเขา ทำ tutkimus หมายถึงว่าทำ งานวิจัยมา เข้าไปดู ในเพจของแบบ ของเฮลซิงกิ Yliopisto ก็คือ เพจของ มหาลัยมหาลัยที่มหาลัยเฮลซิงกินะคะที่เขา ศึกษาเกี่ยวกับด้านเนี้ย นี่นะ โอ้โหดูนี้สิทุกคน กิ่งมันจะหักหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ ไหนเน่าตะ พี่ติ๊กได้เต็มแล้วว่ะ ดูป้าตรงป้าเก็บอะ ไม่ค่อยมีเลย บีบอกป้าป้ากำลังเดินมาโอเคขอบคุณนะเดี๋ยวฉันเดินมาว่ะ Vielä pikkasen eteenpäin มาละ ดูทุกคนเยอะมาก นี่ นี่ทุกคนอู้ย เยอะไม่รู้จะเยอะยังไง เดี๋ยวบีจะให้ป้าเก็บตรงนี้แหละตรงที่มันเยอะๆหาที่ให้ป้า เดี๋ยวเราจะเดิน ย่อ โอ้โหเยอะมาก เยอะมาก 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 ยิ่งเดินมาตรงกลางอ่ะเขาไม่เดินเข้ามาไงทุกคนส่วนมากคนก็เดินเนี่ย ตรงทางใหญ่ตรงที่พี่ติ๊กอะมันจะเป็นทางแบบใหญ่ๆอะตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ย เป็นทางเล็กๆแบบเนี้ย เออ เป็นซอยเล็กๆอะเออ แล้วคราวนี้มันพาดกันไปพาดกันมาคนก็เลยไม่ค่อยเดินเข้ามา นี่ชิมมันต้นเนี้ย เอ้ย ตรงนี้หวาน โอ้โหต้นนี้ ต้นนี้จัดจัดมาก ทั้งลูกใหญ่ทั้งดก ทั้งลูกใหญ่ทั้งดก คือเรามาอย่างเงี้ยทุกคนมันก็อดที่จะเก็บไม่ได้ไง ขนาดว่ามันยังแบบสุกไม่จัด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 อ่ะแต่ว่าบีคงพอละเอาจริงๆดู บางคนก็ยังไม่อยากกลับดู
Huono pojalla.
Joo. En mä halua nyt täyteen. ไหนพี่ติ๊ก näytäสิ kuinka paljon se saa. ดูพี่ติ๊กได้เยอะ โอ้โหโอเคไหม
No.
นี่ทุกคนบีก็ได้ประมาณเนี้ยแหละเออ ก็ไม่เอาเต็มนะคะ เดี๋ยวเราจะรอมาเก็บอีกอย่างที่บีบอกไปแหละ รอให้มันสุกจัดก่อนแล้วเดี๋ยวจะพามาเก็บอีกรอบนะคะ โอเค ถ้างั้นในคลิปนี้บีกลับแล้วนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ถ้าชอบบีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายพี่ติ๊กบ๊ายบายหน่อยจ้า บ๊ายบาย นี่นะจ๊ะทุกคนเสร็จแล้วเรียบร้อยก็นี่คือราคา 2 อันนี้เนาะก็ 21 ยูโร นะคะ 11 ยูโรต่อกิโลประมาณนี้เลยนี่ โอเค ถ้างั้นกลับบ้านแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย